พลังคำพูดที่ควรพูดกับตัวเองบ่อยๆ ทุกๆวัน คือการพูดในสิ่งที่ดีที่จะทำให้จิตใต้สำนึกรู้สึกดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรพูดเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย พูดตามที่เราคิดได้เลยค่ะ ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมาก เงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิต ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันเปิดรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายออกไป เงินที่ฉันได้รับกลับมาร้อยเท่าพันเท่า ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับเงิน ฉันมีความสุขที่ได้ใช้เงิน และได้รับเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานในตัวฉันทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงิน เงินทำให้ฉันมีพลังงานในตัวเองมากยิ่งขึ้น ฉันเป็นผู้ที่จัดการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรแล้วกับเงินมากมายมหาศาล ขอบคุณที่ฉันจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ความร่ำรวยเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันตัดสินใจร่ำรวยแล้ว และตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยม ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ฉันสร้างรายได้มากขึ้น มากขึ้น ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้ฉันอย่างต่อเนื่อง เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีของฉันทุกวินาที ทุกชั่วโมง อยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น ขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่นำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย เงินจำนวนมากมายมหาศาลทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้ส่งต่อสิ่งดีๆ แก่คนจำนวนมากมาย ขอบคุณการบริหารจัดการเงินที่ดีของฉัน ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย และได้เพิ่มศักยภาพในตัวฉันให้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน เงินทำให้ฉัน มีความสุขทุกๆวันทุกเวลา กำลังไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ที่มีเงินเข้ามาในบัญชีมากมายตลอดทั้งวัน โอกาสที่ฉันจะได้รับ เงินจำนวนมากมาย ที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ทุกวัน ฉันมีรายได้ ทุกช่องทาง ฉัน มีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิต ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน ฉันเปิดรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างมีคุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันจะได้รับกลับมาร้อยเท่าพันเท่า ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินของฉันทำให้ฉันมีความสุข ฉันรักเงิน เพราะ เงินทำให้ฉันเติบโตไปพร้อมๆกัน ยิ่งฉันโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งปรากฏ ในบัญชีของฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันขอบคุณเงินทุกครั้ง เงินก็เพิ่มขึ้นทุกที ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขกับการรับเงินมากมายมหาศาล เพราะฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม และฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวมากยิ่งขึ้น ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณเงินที่ได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ฉันเป็นผู้ที่จัดการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรแล้วกับเงินมากมายมหาศาล ขอบคุณที่ฉันจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย และตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว ขอบคุณสิ่งใหม่ๆที่ฉันยอมรับ กับรายได้ที่เพิ่มเข้ามาตลอดเวลา ฉันมีความมั่งคั่งทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันคู่ควรแล้วที่จะมีเงินจำนวนมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาฉันทุกวันต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้ฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้าบัญชีของฉันทุกวินาที แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น เงินนำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย นำพาชีวิตไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ฉันได้รับเงินมาอย่างมากมายและง่ายดาย ฉันเป็นคนที่จัดการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน ขอบคุณเงินที่อยู่ในจักรวาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินให้เข้ามาหาฉันอย่างรัวๆและตลอดไป เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินแล้ว ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพที่ดีต่อชีวิตผู้อื่นจำนวนมากมายมหาศาล ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ทำให้ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาลนั้นแล้ว ฉันได้รับสิ่งดีๆและรายได้ที่มาจากช่องทางโซเชียลทุกๆช่องทาง ฉันได้รับเงินทุกๆเดือน ทุกๆ ทุกๆวัน ทุกๆวินาที แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น ฉันมีอิสรภาพทางการเงินแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมั่งคั่งแล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ พลังคำพูดที่ควรพูดกับตัวเองบ่อยๆ ทุกๆวัน คือการพูดในสิ่งที่ดีที่จะทำให้จิตใต้สำนึกรู้สึกดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรพูดเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย พูดตามที่เราคิดได้เลยค่ะ ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมาก เงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิต ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันเปิดรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายออกไป เงินที่ฉันได้รับกลับมาร้อยเท่าพันเท่า ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับเงิน ฉันมีความสุขที่ได้ใช้เงิน และได้รับเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานในตัวฉันทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงิน เงินทำให้ฉันมีพลังงานในตัวเองมากยิ่งขึ้น ฉันเป็นผู้ที่จัดการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรแล้วกับเงินมากมายมหาศาล ขอบคุณที่ฉันจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ความร่ำรวยเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันตัดสินใจร่ำรวยแล้ว และตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยม ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ฉันสร้างรายได้มากขึ้น มากขึ้น ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้ฉันอย่างต่อเนื่อง เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีของฉันทุกวินาที ทุกชั่วโมง อยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น ขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่นำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย เงินจำนวนมากมายมหาศาลทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้ส่งต่อสิ่งดีๆแก่คนจำนวนมากมาย ขอบคุณการบริหารจัดการเงินที่ดีของฉัน ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย และได้เพิ่มศักยภาพในตัวฉันให้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน เงินทำให้ฉัน มีความสุขทุกๆวันทุกเวลา กำลังไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ที่มีเงินเข้ามาในบัญชีมากมายตลอดทั้งวัน โอกาสที่ฉันจะได้รับ เงินจำนวนมากมาย ที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ทุกวัน ฉันมีรายได้ ทุกช่องทาง ฉัน มีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิต ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน ฉันเปิดรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างมีคุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันจะได้รับกลับมาร้อยเท่าพันเท่า ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินของฉันทำให้ฉันมีความสุข ฉันรักเงิน เพราะ เงินทำให้ฉันเติบโตไปพร้อมๆกัน ยิ่งฉันโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งปรากฏ ในบัญชีของฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันขอบคุณเงินทุกครั้ง เงินก็เพิ่มขึ้นทุกที ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขกับการรับเงินมากมายมหาศาล เพราะฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม และฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวมากยิ่งขึ้น ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณเงินที่ได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ฉันเป็นผู้ที่จัดการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรแล้วกับเงินมากมายมหาศาล ขอบคุณที่ฉันจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย และตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว ขอบคุณสิ่งใหม่ๆที่ฉันยอมรับ กับรายได้ที่เพิ่มเข้ามาตลอดเวลา ฉันมีความมั่งคั่งทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันคู่ควรแล้วที่จะมีเงินจำนวนมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาฉันทุกวันต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้ฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้าบัญชีของฉันทุกวินาที แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น เงินนำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย นำพาชีวิตไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ฉันได้รับเงินมาอย่างมากมายและง่ายดาย ฉันเป็นคนที่จัดการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน ขอบคุณเงินที่อยู่ในจักรวาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินให้เข้ามาหาฉันอย่างรัวๆและตลอดไป เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินแล้ว ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพที่ดีต่อชีวิตผู้อื่นจำนวนมากมายมหาศาล ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ทำให้ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาลนั้นแล้ว ฉันได้รับสิ่งดีๆและรายได้ที่มาจากช่องทางโซเชียลทุกๆช่องทาง ฉันได้รับเงินทุกๆเดือน ทุกๆ ทุกๆวัน ทุกๆวินาที แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น ฉันมีอิสรภาพทางการเงินแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมั่งคั่งแล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่